กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังครับกับผมลูกพี่เมฆวนกลับมาตามสัญญากับการแจก tactic สี่ สอง สี่ นะครับแผนนี้ที่ รอคอยแล้วก็ใช้ในการดัน rank ในซีซั่นนี้ด้วย ซีซั่นนี้ผมดันอยู่สามแผนด้วยกัน สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow แล้วก็ทางด้านของ สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow นะครับ แผนนี้เอ่อ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แจกไปแล้วอันนี้คือแผนที่สองเดี๋ยว สี่ สอง สาม หนึ่ง จะแจกรอบหน้านะครับ สี่ สอง สี่ ลุยก่อนเลยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย อธิบายแผนก่อนนะครับกับการตั้งค่าที่ผม ตั้งตามแท็กติกตรงกลางเนี่ยผมบอกเสมอเลยตัวหนึ่งขอเป็นตัวเกมรับก็คือทางด้านของแพทริกเวล่าเป็นตัวเกมรับ Attack Medium Depth High นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคุณจะเป็น High Medium หรือคุณจะเป็น High High ก็ได้แต่แนะนำให้เป็น High High นะครับ ให้เขาลงมาเล่นเกมรับด้วยอย่าดูตัวเป็นหลักนะตัวพวกนี้มันเป็นตัวระดับ top top อ่ะมันแน่แน่นอนมันเก่งอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าคนที่จะเอาแผนไปเล่นตามอยากให้ทำความเข้าใจกับตัวผู้เล่นประมาณนี้ กองหน้านะครับ ผมเอาตัวหนึ่งเป็น high low ก็คือยืนปักหลักเลยเพื่อไม่ว่าจะรอหม่งหรือรอจ่ายทะลุช่องยิงอีกตัวหนึ่งเป็น high medium หรือคุณจะเล่นเป็น medium medium ก็ได้นะครับ นะครับเป็น medium medium ก็ได้เพื่อจะเป็นตัวจ่ายให้กับลีนิเกอร์หรือว่าตัวที่เป็นกองหน้าตัวเป้าหลัก ซ้ายขวาเนี่ยอยากให้มี ผู้เล่นที่เปิดไม่ได้แย่มากสักหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวตัดยิงแต่ว่าแรดฟอร์ดเนี่ยผมลองเล่นแล้ว ก็ไม่ได้แย่แต่ว่าไม่ได้ดีนะครับ เวลาสวนกลับจะดีมากแต่เวลาเล่นลูกแบบเคาะบอลไปเคาะบอลมา อาจจะบีบเข้ามาเล่นตรงกลางเยอะหน่อยนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบก็ลองได้แต่ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่น วิงแบ็กเป็นตัวเติมเกมครับ เป็นตัวเติมเกมนะเพราะว่าเราจะเอาบุกสุดอะถ้าเวลาเราบุกอะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย กี่ตัวคิดดูเอาดิสอง สี่ หกตัว ห้าตัวหกตัวโดยปกติบุกฝั่งไหนแบ็กขึ้นฝั่งนั้นใช่ไหมก็จะเป็นห้าตัว บวกกับกองกลางอีกสองก็เป็นเจ็ดตัวมันก็จะ overload ฝั่งตรงข้ามเวลาเราได้ต่อบอลเนี่ยมันจะมีความได้เปรียบเพราะว่าตัวเราเยอะกว่าแต่เช่นเดียวกันถ้าเราต่อบอลแล้วพลาดส่งบอลพลาดหรือว่าพลาดกลางสนาม ตัวพวกนี้หลุดตำแหน่งปุ๊บโดนสวนกลับทางริมเส้นมีสิทธิ์โดนประตูสูงเช่นเดียวกันนะครับกองหลังก็เลือกเอาตามสะดวกสบายเลยแต่ว่า ตัววิงแบ็กขอให้เป็น high high หรือ high medium แบ็กซ้ายเนี่ยผมแนะนำเป็นโรเบโตคาร์ลอสน่าจะดีกว่านะเตโอไม่ได้ work เลยนะครับลองแล้วตัวที่ work ใน ที โอ ที เอส คือฟิมปงนอกนั้นเนี่ยผมว่าไม่ work เลยฟิมปงกับเอ็มบัปเป้ที่เห็นแล้วฟิมปงเอ็มบัปเป้เมสซี่สามตัวที่เล่นใน Manager แล้วดูดีนอกนั้นเฉยๆมากๆนะครับเราไปดูที่แท็กติกก่อน อ่ะแท็กติก ปรับมาประมาณสี่วันอะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงเนี้ยเมื่อเช้าก็เพิ่งลงไปนะไหลๆขึ้นมาปุ๊บมาโดนสองเกมติดแล้วโดนนี่โดนที่หมื่นหนึ่งโอ้โห speed สองครับ passing distance หนึ่ง mentality attack แล้วก็ positioning free หรือว่าคุณจะปรับเป็น balance ก็ได้ถ้าไม่อยากให้ wing back คุณบุกเยอะ นะครับ ส่งสอง cross หนึ่ง shoot หนึ่ง ตอนแรกผมเล่นอย่างนี้ครับ หนึ่ง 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 แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง สอง แต่ว่า เสียบอลง่ายบางครั้งก็ไม่ยอมจ่ายบอลก็เลยเอาเป็นสอง แล้วก็ cross หนึ่ง shoot หนึ่ง ตรงนี้แนะนำว่าให้ทุกท่านคอยดูวิธีการเล่นของตัวนักเตะท่านในเกมนั้นๆด้วย เพราะว่าบางทีส่งเยอะเกิน ส่งจนไม่ยิงอ่ะ ส่งต่อไปต่อมาอยู่หน้าประตูคุณควรก็มาปรับเป็นสองระหว่างเล่นนะครับ มันก็จะดีขึ้น ส่วน Defense เนี่ย Pressure สอง ความกว้างหนึ่ง แล้วก็ Aggression สอง ปกติเล่นอย่างนี้ แต่ว่าหลุดลุ่ยครับ หลุดลุ่ย จริงๆสองก็หลุดนะฮะสองก็หลุด บางทีผมก็เป็นอย่างเงี้ย สาม หนึ่ง สาม ไอ้สาม หนึ่ง หนึ่ง แล้วแต่ แต่ว่าหลักๆมาตรฐานประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดในเกมให้ดูนะครับ ไปได้มากสุด แปดแสนเจ็ด นะฮะ มากสุด แปดแสนเจ็ด แล้วก็หล่นลงมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไง เกมนี้มีแววแปลกๆ ทำไม อาจจะโดนโปรนะเนี่ย มีสิทธินะ เดี๋ยวรอดูนะ ครับ
Es un enorme gusto recibirlos en esta gran cita del fútbol, un evento de máxima calidad.
ขอให้มัน เป็นไม่เป็นอย่างที่คิดแล้วกัน
Les saluda Fernando Palomo al lado de uno de los mejores jugadores del fútbol mundial, Mario Kempes.
สี่หนึ่งสองหนึ่ง สองไนโร่นะครับ แต้มเขาเยอะมากนะเนี่ย แต้มเขาเยอะมากครับ
Hoy hay fútbol. Será un gran partido, pero tendrán que tomar en cuenta que lo importante acá son las formas para llegar al resultado.
อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่
Y acá estamos, amigos, listos, preparados para vivir otro amistoso
อาจจะ ไหลๆขึ้นมาได้ อ่ะ ดูนะครับ เกมรับเนี่ย เราก็สังเกตดีๆว่าเขา
que nos encanta.
เริ่ม ลายกองหลังเริ่มแตกหรือเปล่า อย่างเนี้ยโอเคเลย เนี่ย จังหวะสวนกลับของแรดฟอร์ดเห็นไหมครับ มันเร็ว
Una.
เนี่ยสวนมาแล้วได้ยิงเลยครับ แต่ว่าไม่เข้าไง
Sale. Cortó bien esa jugada.
ถ้าแบบนี้เกมรับใช้ได้อยู่ ยังไม่ต้องไปปรับอะไรเขา เนี่ยแรดฟอร์ดเขามีความเร็ว
Rashford.
แต่เรื่องเปิดเท้าซ้ายมันไม่ดี เท้าซ้ายมันเป็นเท้าซ้าย
Interceptar este muchacho justo a tiempo.
สี่อะครับ อ่ะ เนี่ยโอกาสยิงมาแล้ว นี่ อย่างที่บอกเนี่ย เห็นป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว ห้าตัวอยู่บริเวณกองหน้า นะครับ มีกองหน้าสองตัว ปีกขวา กองกลางสองตัวบีบขึ้นมาในบริเวณหน้ากรอบเขตโทษหรือกรอบเขตโทษเลยเห็นไหม
Errar ese gol.
มันก็เลยทำให้เรา overload เนี่ยของเขามีสอง
La tabla
มี
estaba muy cerquita del arco.
มีประมาณหก แต่ว่าเราเล่นได้ เพราะว่าเขา
Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
มีตัว เกมรับกับ C ซี เอ็ม ลงไปเล่นด้วยสองคน คือ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นะครับ มันจะมีตัว ซี เอ็ม กับ ซี ดี เอ็ม
De Pablo Maldini.
ลงไปเล่นในกรอบเขตโทษด้วย
Patrick Vieira.
เนี่ยถ้าเราไม่ได้บุกอะครับ
Toque cuando levante
การเล่นเกมรับแบบนี้มันก็โอเค ปรับแบบนี้ก็โอเคเนี่ยพอได้สวนกลับช่องฝั่งซ้ายก็จะว่างหน่อยเพราะ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ในโลเนี่ยมันว่างตรงช่วงปีกอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหลูกนี้ไม่ยิงครับแรดฟอร์ดพาบอลมาสามจังหวะแล้วเกมนี้แรดฟอร์ดโดดเด่น นะครับแสดงว่าเรา บุกริมเส้นสวย บุกริมเส้นสวย เราปรับได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ปรับ
Que se queda
ให้มันโหม่งไม่ให้มันเปิด
pelota.
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากอยากให้มันเปิดเนี่ยเราก็ปรับได้ ดูว่าวิธีการเล่นของเราเป็นยังไงแต่เนี่ย คือ เกมเนี้ยวิงแบ็กเอ้ยไม่ใช่ปีกสองฝั่งเราดีมากครับ
Otro gol
แรดฟอร์ดสวนกลับพาบอลมาสวย
para ellos.
ด้านขวาเองก็
Mejor con dos goles de
พยายามจะตัดช่องมาหายิงแล้วก็มีโอกาสได้หม่งไปครั้งหนึ่งนะ ครับ
Y por ahora el marcador está dos a cero.
เนี่ยขอให้เกมรับเรามันไม่แตก
Pedri.
defensive line เรามันไม่แตกก็พอแล้วนะปรับยังไงก็ได้ทุกแผนเลยครับผมพยายามจะปรับให้มันไม่แตกอ่ะ
Mueve la pelota.
อาจจะไม่ต้องไป pressing เขาดุมากครับเพราะว่า press ดุเนี่ยบางทีมันก็หลุดหลุดปุ๊บโดนแทงทะลุช่องเลย
Coincido con vos, Fernando.
อันนี้ผมพยายามอธิบายจากสิ่งที่ผมปรับแล้วก็อยากให้มันเป็นในแผนของผมนะครับ
Va el disparo de Vina. Parece que el árbitro lo ha visto bien.
เนี่ยพอมันมี ซี เอ็ม ตัวเกมรับอย่าง วี เอ ล่า อยู่ มันก็ลงมาเล่นเกมรับด้วย
Disparo de Griezmann.
จังหวะสวนกลับครับ โอ้โหจาน
Final de la
กำลังสวนเลย
de
จะหลุดอยู่แล้วจานเอ้ย
y dibujar de nuevo qué se
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยรูปเกมดีแนะนำนะครับเรามาดูตรงเนี้ย มาดูตรงเนี้ย
viene el complemento del partido.
ถ้ามันไม่มีใครต่ำกว่าห้าและรูปเกมเรากำลังดีเนี่ยอย่าหาเปลี่ยนตัวผู้เล่น มันจะพังทันทีนะครับ หรือไม่ก็เข้ามาดูตรงนี้เนี่ย ดูดิ มีแค่แรดฟอร์ดตัวเดียวที่ดูจ่ายจ่ายแย่เพราะว่าเขามีโอกาสจ่ายเยอะสุด
Cabezazo no
ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน
por poco.
รอเปลี่ยนช่วงนาทีที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เพื่อเอา เขาเรียกอะไร แรงของนักเตะลงมาบดสู้เพราะช่วงนั้นนักเตะเราจะจะจะเริ่มหมดแล้ว
Rashford.
นะครับเนี่ย ทรง
Esta no puede fallar.
ทรง โอ้โหส่งผิดตัว
Gol. Algunos llegarán a decir.
ถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่าเขาจะส่ง นะครับปกติถ้าเป็นแผนทั่วไปมันจะยิงแต่ผมปรับชุดหนึ่งมันจะส่งเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดเองเออเองว่ามันจะยิงเพราะว่าเราอ่ะปรับแบบนี้ไว้ย่อมเป็นแบบนี้มันจะไม่ยิงเองนานๆครั้งมันจะยิงเองนอกจากมันโล่งจริงๆ อย่างเนี้ยอ่ะแรดฟอร์ดเริ่มหมดแล้ว ตัวเกมรับเราเริ่มจะหมดแล้วเช่นเดียวกันเราเอามาเทอุสลงมา แต่ว่ามีความเสี่ยงนะ สี่ สอง สี่ การเปลี่ยน ซี เอ็ม ถือว่าเป็นอะไรที่อันตราย
Minuto de partido.
โดยเฉพาะเปลี่ยน ซี เอ็ม ตัวใหญ่ไปเป็นตัวเล็กอาจจะมีแววที่จะโดนลูกกลางอากาศหรือลูกเตะมุมได้
Teo Hernández.
นะครับ อ่ะเนี่ยโดนเลยครับยังไม่ทันไรครับ จังหวะสวนกลับเห็นไหม วิงแบ็กเราหลุดนะครับ
Que renueva la esperanza, aparece de nuevo la ilusión.
เนี่ยวิงแบ็กเราหลุดตำแหน่ง หลุดตำแหน่งไปแล้ว
Volvemos a ver la acción otra vez desde el centro.
อ่ะผม ลองปรับให้ดู ถ้าเราปรับ balance
La definición
เพื่อไม่ให้วิงแบ็กเรามันเติมสูงมาก
fue impresionante.
มันจะเติมแค่ช่วงครึ่งครึ่งสนาม
El partido por ahora dos a uno.
นะครับ มันจะไม่เติมเยอะ อือหือไป เราจะพยายามให้ให้ตัวเราหลุดตำแหน่งเยอะนะครับ
Buen corte justo a tiempo.
แล้วเนี่ยอันนี้คือ pressure เยอะเกิน
Siga, siga, dice la referee. La entrada era arriesgada.
เนี่ยมันจะลงมาทันนะครับ
Seis minutos más y nos cuentan cuánto le suma el árbitro.
ฟิล์ม โป่งมันยังลงมาทัน ไม่ให้มันสุดแบบไปยืนรอข้างหน้า
El referee que dará tiro libre.
เวลาบุกเสร็จก็จะได้กลับมา มีสิทธิ์เสมอนะเนี่ย มีสิทธิ์เสมอสูงเลย
Y la pelota, ¿a quién le queda?
ดูดิ เนี่ยผมถึงบอกว่าการ เปลี่ยนกองกลางอย่างมาเท
Avanza y viene
อุสลงมาเนี่ย
toque cuando levanten la cabecita, le pegan al arco.
มีแววจะแพ้เพราะมาเทอุสเนี่ย
Se viene atacando, no está solo.
โอ้โหกินมัน เออ
Pero logra que, que se veía sólido.
ดีนะแรงยังดีมาเทอุสไล่เบียดไล่บี้ก็ได้
Se termina el partido, este equipo de visita se lleva
ชนะโอเค เดี๋ยวมาดู ดูการจ่ายบอลของแต่ละคนหน่อย
vaya motivación que arrastran a
โดยเฉพาะ ปีกและวิงแบ็กของเราเกมนี้
Estuvo
ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ
ese gol.
ถ้ามันจ่ายพลาดไม่เกินสองครั้งก็ถือว่ายอดเยี่ยมละ ยิงสามเข้ากรอบสามได้มาสองประตูนะครับ อ่ามาดูเนี่ยฟิมปงจ่ายสามสำเร็จสองเตโอจ่ายสี่สำเร็จสี่ถือว่าเยอะมากนะครับกองกลางเราจ่ายพลาดแค่หนึ่งนินิเกอร์ถือว่าดีเลยยิงสองเข้ากรอบสองส่งห้าสำเร็จห้าแจซินโยพลาดไปครั้งหนึ่งแรดฟอร์ดเนี่ยจ่ายเยอะที่สุดในเกมนี้แต่ว่าสำเร็จแค่สี่ครั้งมาเทอุจ่ายสองได้สองเลเอายังไม่ได้เล่นเลยเพิ่งลงมานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมตามแผนที่วางไว้นะครับตัวผู้เล่นเราเหนือกว่าด้วยเกมนี้มันก็เลยบทได้ดีบทได้ดีพยายามจะไปให้ถึง แปดแสนแปดหมื่น แต่ว่าไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยถ้าใครชื่นชอบหรืออยากได้แท็กติกแผนอะไรแผนต่อไปจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow ที่จะที่จะเอาให้นะครับก็ถือว่าเป็นแผนที่ค้นหามานานแล้วก็เล่นได้ดีพอสมควรเอาไว้แก้ทาง สี่ สอง สี่ สำหรับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow นะครับเพราะว่า สี่ สอง สี่ เจอกันบางทีมันก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็ความเขาเรียกอะไรตัวผู้เล่นของไทยของใครที่เล่นได้ดีกว่าคนนั้นก็ชนะไปนะครับเกมรับมันหลุดลุยมากไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคืนนี้บ๊ายบายจ้า